สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เจสันครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมฟิตหุ่นนะฮะ x-shape กับ x-series นั่นเอง วันนี้นะฮะผมก็จะมีการสอนการออกกำลังกายในบ้าน ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกนอกบ้าน ไม่มีเวลาออกนอกบ้านนะฮะก็สามารถเล่นในบ้านได้เช่นกัน แล้วตอนนี้เรามีอยู่3อุปกรณ์ ไปดูกันดีกว่านะฮะว่าจะจัดหนักแค่ไหน ดูเลยครับ มาถึงวันพฤหัสแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเล่นขากับแขนนั่นเองนะครับ แขน 6 ท่านะฮะ ขา 3 ท่าครับ จะเป็นอย่างไรนั้นฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
It's the freaking weekend, baby. I'm about to have me some fun. Give me that. Give me that.
ครับผมวันนี้นะฮะเป็นวันที่ต้องเล่นแขนนะครับ ก็ท่าแรกเลยนะครับ นะฮะจับกว้างนะครับ 15 ครั้งนะครับ สมมติว่าครบ 15 ครั้งแล้วปุ๊บ ขยับแขนมาข้างในนะครับ ศอกไว้ด้านหน้านะฮะ ล็อกไว้นะครับ ต่อเลยครับ 15 ครั้งเช่นกันนะครับ ครบแล้วนะฮะ จับข้างในเช่นเดิม ต่อเลยครับ ปึ๊บ forearm hammer ครับ 15 ครั้ง ตกเซตหนึ่งนะฮะ 45 ครั้งนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ 4 เซตครับ เอาเลยครับ เรามาเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เป็น x-wheel นั่นเองครับ ท่านี้นะฮะ one arm curl นั่นเองครับ สลับกันเลยนะครับ 15 ครั้งครับ ซ้ายขวา ทำไมถึงเล่นข้างเดียวครับ เพราะว่ามันจะ concentrate ได้ดีกว่า 2 ข้างครับ สลับกันนะครับ จนครบแล้ว 15 ครั้ง นะฮะ ศอกไว้ด้านหน้าเช่นเดิมครับ นี่เมื่อกี้เราเล่นคู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่จะเล่นเป็นข้างเดียวนะครับ one arm ครับ hammer ครับ ได้ four arm ด้วยได้ hammer ด้วยนะครับ สลับเช่นกันครับ จนครบ 15 ครั้ง ต่อด้วยนะฮะ แอนก้นนะครับ แล้วก็แขนไว้อย่างนี้นะฮะ จะได้หลังแขนนะครับ 15 ครั้งเช่นกันครับ สลับซ้ายขวา ทำแบบนี้นะครับ4เซต ง่ายๆเลยครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่เล่นขานะครับ
เอาละฮะท่าแรกเลยเป็นท่าคิงเลยก็ว่าได้เป็นท่าที่ทุกท่านต้องเล่นนะฮะท่านี้คือท่า squat นั่นเอง
นะฮะ ขาขนานกับไหล่นะครับ หัวเข่าไม่เกินปลายเท้านะครับกำลังลงครับ3 4ไปเลยครับ15 ครั้งครับ ไปเรื่อยๆนะครับลึกๆลึกๆเลยนะฮะท่านี้ ได้กล้ามเนื้อนะฮะแฮมสตริงนะครับส่วนก้นก็ได้นะฮะหลังล่างก็ได้ครับ ร่างนี้ท่านี้นะฮะมันจะสร้างความเครียดให้กับร่างกายนะครับแล้วก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น จนครบ15 ครั้ง เป็นอันใช้ได้ครับครับผมท่านี้นะครับ back kick นะครับได้ก้นกับ hamstring นะฮะ เอาละครับ15 ครั้งนะครับซ้ายขวา ไป สำหรับผู้หญิงนะครับจะทำให้ต้นขากระชับขึ้นด้วยนะครับ ครบ15 ครั้งแล้วปุ๊บก็เปลี่ยนข้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ15 ครั้ง สลับแบบนี้ไปนะครับ4เซตนะครับ ก็จะได้ต้นขาที่สวยงามครับ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายของขานะครับท่านี้นะฮะก็จะทำให้น่องล่างแข็งแรงนั่นเองครับกับท่า calf raises ครับ เอาละฮะนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เป็น x-wheel แล้วดูดีๆนะครับ
นะฮะตัวตรงนะครับ ส้นเท้าเนี่ยจะเขย่งไว้อย่างนี้นะฮะ เราจะมีน้ำหนักคอยดึงว่าให้มันหนักขึ้นนะครับ15 ครั้งครับ ยาวๆเลย ไปเลยครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ เกร็งไว้ ไป ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ15 ครั้ง พักไม่เกิน30 วินาทีนะครับก็เริ่มต่อได้เลยนะครับ4เซตครับเช่นเดิมเลย นี่คือการสร้างกล้ามเนื้อน่องง่ายๆครับ จบไปแล้วครับกับการฟิตหุ่น x-shape กับ x-series นะฮะวันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายขากับแขนนั่นเองครับ ใครที่อยากจะดูคลิปอื่นนะฮะก็สามารถดูได้นะครับที่นี่นะฮะ Jason Channel ครับทีนี้คุณก็รู้แล้วว่าวิธีการปลดปล่อยหุ่น x-shape คืออะไร